สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังหวยออกนะครับ พูดคุยกัน ก็ ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ขอ ออกตัวไว้เลยนะครับ เพราะว่า มีเข้าไม่หลุดนะครับ สูตรของเรานะเป็นที่น่าเสียดาย ตัวเลข ใกล้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตัวที่เราสรุปมองข้ามตัวเลข ตัวที่ออกไปเนี่ยเห็นไหม40เราไปเน้นแค่48ที่ขีดเส้นใต้ไป2ชุดนี่แค่นั้นเอง แต่แอดไม่นำเสนอนะครับเป็นน่าเสียดายมาก เพราะแอดคิดว่ามันชนที่48ก็อยากจะให้เหลือน้อยชุดที่สุด ชุดเดียว แต่ทีนี้ที่บอกว่าสูตรระยะสั้นเนี่ย ไม่ได้นำมา เปรียบเทียบชนสักเท่าไหร่ นะครับเพราะว่ามันไม่ชนเพราะแอดมองไม่ครบตอนสรุปนะต้องขออภัยด้วย ออกตัวไว้หน่อย นะครับแอด ได้นิดหน่อยนะครับเมื่อ สรุปทั้งช่องแล้วแอดมานั่งมองอ้าว มัน มีเลขชน40ด้วยนี่ นะครับ แอดก็จัดไปได้นิดหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ40เป็นเลขล่างตรงๆนะ ใครที่ ดูคลิปย้อนหลังก็อาจจะเห็นนะครับว่า40กับ48นี่ ที่แอดขีดเส้นใต้ไว้ ทีแรกว่าจะเน้นที่52นะ แต่ทีนี้มัน ตัวที่ชนกับสูตรเนี่ยมันเป็น40ชุดเดียว ก็เลยต้องติดไว้นะครับใครที่ถูกก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่ไม่ถูกก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับ ยินดีกับสมาชิกที่ ทักเข้ามานะครับทาง เพจนะครับ มา เขาบอกว่าอยากได้เลขวิ่ง ตัวเดียวนะครับจัดให้4ตัวเดียวนะครับบอกเน้นไป4ในหลัก10ล่างนะครับ ก็ จัด40ยัน49นะอันนี้เป็นโชคเป็นวาสนาของเขา นะครับก็ได้มานะครับขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าแอดเนี่ย พอ คำนวณมาตรงไหนเนี่ยมันก็มีแต่ชนที่เลข4ในหลัก10นะครับซะเยอะนะครับ ก็เลย ก็บอกไปตามนั้นนะครับแอดก็เลย จัดตามนิดหน่อยนะครับได้นิดหน่อยนะครับ สังเกตว่า เลขหลัก10ล่างเนี่ย มันจะเยอะนะครับถ้าไม่ดูตามที่เราจับชุดนี้นะครับ หลัก10ล่าง4 4นะครับชน นะครับ นี่ก็ ไม่ใช่ไม่มี40นะแต่ว่าชนที่4เยอะนะเห็นไหม4นี่ก็4นะครับนี่ชน4 ส่วน ต้องหาวิธีทำกันใหม่ละเพราะแอดก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะมัน4เนี่ยมันชนซะเยอะนะครับ นะ เป็นที่น่าเสียดายมาก ส่วนชุดที่นำมาจับอ่ะ นะ17งวดที่บอกเนี่ยกลายเป็นหลักหน่วยมันเข้านะ0เนี่ยเห็นไหม17งวดนะครับ แต่หลัก10มันพลาดนะ ถึงแม้แต่22 21งวดแต่ว่ามันตัวเลข4ตัวไงอันนี้ตัวเลข5ตัวโอกาสมาเยอะกว่าก็มาจริง0นะครับ40เนาะ ทำไมไม่48นะ อันนี้ก็มีคนตั้งคำถามนะ จริงๆก็อยากจะให้48แต่เราไม่ใช่คนออกสลากนะครับเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับส่วน เลขเด่นบนนะครับเด่นบน หลายๆตัวเนี่ย มันก็มีสูตรพลาดค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆน่าจะเป็นเลข5มากกว่ามากลายเป็นเลข มันเป็นวัน อาทิตย์ที่บอกว่าเป็นเลขเบิ้ลเลขหามเนี่ย นี่ ที่จับชุดไว้ ที่เคยสูตรที่เคยเดินงวดก่อนนู้นนะครับมันก็เข้าแค่ตัวกลับนะครับ4004นะ อันนี้เป็นบนนะ สูตรบน เนี่ย สูตรที่เข้างวดก่อนนี่เข้า3ตัวตรงอ่ะ งวดนี้มันเข้าแค่2ตัวกลับนะครับผิดหลักไปหมดเลยนะ4อยู่หลักหน่วย0อยู่หลัก10 4อยู่หลักร้อยอะไรเงี้ย2ตัวก็กลับ แต่ว่ามันมีสูตรที่เข้านะครับสำหรับ หลักหน่วย เราสรุปกันไปมันก็มี เฉพาะเลข4เข้าหลักหน่วยนะครับ จริงๆสูตรมีหลายสูตรนะที่เข้านะครับ แต่เราก็ พลาดนะครับ วันนี้ก็ พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอ นะครับหอมปากหอมคอ สูตรนี้ก็เห็นไหม หลักหน่วยที่ว่า มันชนที่2เยอะก็ไม่มาตัวรองนะ3สูตรนี้ชนที่2สูตรนี้นะครับเราก็ตามกันต่อนะครับ หลักหน่วยบนนะ นี่3สูตรมา2สูตรนะครับ ส่วนหลัก10ก็มา0ในสูตรนี้นะครับ ส่วนหลักร้อยก็มาสูตรนี้นะครับ นะ ก็สูตรนี้เดิน23งวดนะครับ สูตรที่เราเดินดีๆมาพลาดงวดนี้นะครับมาพลาดงวดนี้ พลาดงวดนี้ก็จะไม่ดูนะครับเดี๋ยว ส่วนมากสูตรถ้าพลาดแล้วก็จะเดินต่อนะแต่ว่าแอดก็จะดูเปรียบเทียบเฉยๆนะงวดนี้มันพลาดแล้วเนี่ย35งวดเนี่ยมาพลาดงวดที่35เนี่ย นะครับเราก็รอดูว่าตัวเลข จะเอามาร่วมหรือไม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะ นำเสนอสูตรที่ เดินดีมาให้ชมกันก่อนนะครับ นี่เห็นไหม สูตรนี้หลักหน่วยก็เข้าสูตรเข้าหลักหน่วยเยอะนะครับ สูตรเข้าหลักหน่วยเลข4เยอะ นะครับ แต่ว่ามันก็พลาดเป็นที่หลัก10นะครับ หลักร้อยก็มีบ้างพลาด เข้าบ้างนะครับ เรามาดูเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง2ตัวเลขเด่น แอดไม่ได้เอามาร่วมนะ เสียดายให้ดูกันก่อน นะครับงวดนี้เป็นงวดที่22นะ ก็เข้านะ4กับ7นี่เด่นบน4กับ7 4กับ7มา4แอดก็เห็นว่ามัน ยังไม่ค่อยมั่นใจเอาง่ายๆว่ามัน2ตัวมันไม่ค่อยมั่นใจเอางวดนี้ตามต่อแล้วกันว่า อีกอย่าง บางทีสูตรก็ นำมา ไม่หมดนะครับ ให้ดูไม่หมด นี่หน่วยบนเห็นไหม หน่วยบนสูตรนี้สูตรระยะสั้น งวดที่15นะเข้า4นะ1 2 3 4นะ เข้า4นะครับหน่วยบนนะ ยังเดินต่อนะครับ มีอีกมีเราดูสูตรไหนเข้ามั่ง ไล่ดูทีละสูตร หลักร้อย หลักร้อยบนสูตรนี้เข้านะครับสูตรนี้ ไม่ใช่ หลักร้อยเป็นเลข4นะครับหลักร้อยเป็นเลข4หลักร้อยเป็นเลข4สูตรเด่นบนงวดนี้1 2 2 3 4ก็เข้า4นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ข้อมูลก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่นำมาไม่หมด ก็สรุปนะครับ ก็สรุปไม่มานะครับ สรุปไม่มา มาแต่ตัวที่เราคิดไว้ว่าไม่เอามาร่วมเท่าไหร่ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมานะครับ มองข้ามไปก็มาเลยนะครับ ตัวที่มองข้ามมาเลยนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สูตรเด่นล่างก็มานะ เลข 0นะ เด่นล่าง 4 ตัว งวดนี้งวดที่ 27 นะ งวดหน้าเป็นงวดที่ 28 ดูสิตามกันต่อนะครับ จะมาหรือไม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่องพี่จันปันเลขเด็ดนะครับ ใครที่ถูกรางวัลก็ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ไม่ถูกก็ลุ้นกันต่องวดต่อไปนะครับ สู้ๆทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ